หัวทองคำเส้นนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้นำมาเลี่ยมกับทางร้านทองรักษ์ศิริอยุธยานะคะ เป็นหัวทองคำรุ่นรวยพันล้าน2 ปี 64 นะคะ ลูกค้าได้ทำการดัดโค้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็อยากให้ทางร้านเลี่ยมทองแล้วก็เปลี่ยนสายทอง 2 บาทนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นงานเลี่ยมแบบยกซุ้มหัวสิงนะคะ แล้วก็ฝั่งเพชรแท้หน้ากลางนะคะ ฝั่งเป็น ตัดใบนะลูกค้าเป็นทรงตัดใบแบบสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งที่สี่มุมด้วยนะ ก็จะเป็นงานลักษณะประมาณนี้เลยเป็นเพชรแท้นะคะ แล้วก็งานเลี่ยมเป็นทองเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ เรามีช่างทองเป็นของตัวเองนะลูกค้าส่วนสายทองค่ะ ใช้สายทองเต็มเส้นเลยนะคะ น้ำหนัก 2 บาทเต็มเส้นเลย งบประมาณเส้นนี้ค่ะ จะอยู่ที่ 110,900 บาทนะคะ รวมทั้งสายทองและงานเลี่ยมนะคะ ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เลือกและไว้ใจในร้านทองรักษ์ศิริอยุธยารับรองว่าไม่ผิดหวังในผลงานของเราแน่นอนค่ะ